คลิปนี้ช่างซ่อมผ้านะคะ จะทำวิธีการลดเป้ากางเกงที่ยานนะคะ ลดเป้ากางเกงที่ยานสรุปก็คือตัวนี้ทำทั้งตัวนะคะ ลูกค้าสั่งมาก็คือเอาเอวเข้า ให้เหลือยี่สิบสองนิ้ว ไล่ตะเข็บข้างนะคะ ข้างละหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เอาเป้าเก็บเป้าสองนิ้วนะคะ เป้าตัวนี้มันเป็นขอบใหญ่นะคะ เราจะใช้วิธีทั้งลดตะเข็บใต้เป้าแล้วก็ลดขอบนะคะ ก็เราก็จะติ๊กไว้นะคะ จากตะเข็บด้านหลังเลยนะคะ ลงมาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ขอบมันสูง ถ้าเราเอาลงมาสองนิ้ว ขอบมันเอาลงไม่ได้นะคะ ต้องลดทั้งรอบขอบเลยนะคะ ต้องใส่ซิปใหม่ นี่เราก็ลดเฉพาะขอบหน้านะคะ แล้วก็ไล่อ้อมไปที่ข้างหลังนิดนึง เพราะว่าถ้าลดลงมาเยอะปากกระเป๋าก็จะล้วงไม่ได้เหลือน้อยนะคะ อันนี้ต้องต้องดูรายละเอียดด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลาะนะคะ เลาะขอบเอว เขาก็สั่งให้เราเอาเอวออกด้วยใช่ไหม เราก็ต้องเลาะตรงซิปออกนะคะ เลาะตรงซิปออกข้างนึงนะคะ แล้วก็เลาะเอวให้หลุดไปเลยเอวเหลือยี่สิบสองนิ้วตัวนี้ก็เก็บเข้านิดเดียวนะคะ เพราะว่าเอวเขาเล็กมาแล้ว เราก็ต้องเลาะเดี๋ยวตรงนี้ออกมาเลยนะคะ หัวซิปเนี่ย งานขายเขาชอบใส่ซิปมาแบบนี้เนาะเนี่ย เปิดหัวซิปแบบนี้ ถ้าเป็นร้านเราเราไม่ทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวขอเวลาเลาะก่อนนะคะ เลาะขอบที่ตลบนี้ออกมาแล้วนะ แล้วเราก็เลาะขอบนี้ให้หลุดออกมาด้วยนะคะ หลุดจากตัวกางเกงออกมาเลย แบบนี้เลยนะคะ พอเราเลาะขอบหลุดมาแล้วนะคะ เราจะต้องแก้ไขข้างให้ลูกค้าก่อนนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาให้เอาข้างเข้าข้างละหนึ่งนิ้วนะคะ เราก็แก้ไขข้างก่อน ก่อนที่เราจะมาทำขอบ เก็บข้างเข้าหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วก็หมายถึงว่าเย็บจากตะเข็บข้างเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ กลางออกชิ้นหน้าหลังก็จะเป็น ก็จะเป็นหนึ่งนิ้วนะคะ เนี่ย พอเราขีดจากตรงนี้เข้าไปครึ่งนิ้ว เราขีดข้างหลังอีกครึ่งนิ้ว แต่จริงๆเราไม่ต้องขีด อันนี้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยกลางออกมานะคะ เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนิ้ว อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ เนี่ยกลางออกมาเห็นไหมคะว่ามันก็จะเป็นหนึ่งนิ้ว เพราะว่าเราเอาข้างหน้าเข้าเนี่ยครึ่งนิ้ว ข้างหลังเข้าครึ่งนิ้ว มันก็เป็นหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีการเข้าใจง่ายๆของช่างด้วยนะคะ ที่มาบอกนะคะ เราตีเส้นตรงตะเข็บข้างเลยนะคะ ครึ่งนิ้ว เก็บมาถึงขาเลยนะคะ เลาะปลายขาเปิดออกนิดนึง เพื่อที่เราจะเย็บหล่นลงมาเลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บเลยนะคะ ตรงจุดที่เราขีดไว้ ถ้ามือใหม่อาจจะเอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่ช่างซ่อมผ้าจะเย็บเอง ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกัน อ่าลืมบอกเพื่อนๆนะคะว่าที่ลูกค้าให้เก็บเอวนะคะ ที่ลูกค้าให้เก็บเอวเราก็เก็บจากเอ่อตะเข็บข้างเนี่ยที่เราเก็บเข้าไปเนี่ยเนาะมันก็จะได้เก็บทุกส่วนของทรงกางเกงเลยนะคะ เก็บตรงลงไปเนี่ยเท่ากับว่าเอวเนี่ยเราก็เก็บไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปหาวิธีเก็บเอวแล้วก็คือเก็บจากตะเข็บข้างเส้นเดียวเลยนะคะ แล้วเราก็พอเราเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราอาจจะไม่โพ้งทิ้งก็ได้ไปโพ้งทิ้งก็ได้ แต่เผื่อลูกค้าที่จะขยายออก เราก็ไม่ต้องโพ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินเส้น เดินเส้นที่เราติ๊กไว้ว่าเราจะลดขอบลงมาแค่ไหนนะคะ เดินเส้นไว้ห่างๆก่อน เส้นขอบนะคะ เดินเส้นขอบไว้ ปัดตะเข็บข้างไปข้างหลังนะคะ เดินห่างๆไว้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เดินเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราจะเย็บไปตรงไหนนะคะ พอเราเดินเสร็จแล้วนะคะ เราเจียนออกเลย ด้วยความมั่นใจเราเจียนเลยนะคะ เผื่อเย็บ เจียนแล้วก็เผื่อเย็บนะคะ พอเจียนเสร็จแล้วเข้าขอบเลยค่ะ เข้าขอบ เข้าให้เหมือนปกเอ่อตอนแรกที่เขาเข้ามาแล้วเราเลาะของเขาออก ทีนี้เรามาเย็บตรงเส้นที่เราเย็บได้ห่างไว้เมื่อกี้นะคะ ขอบตัวนี้เป็นขอบใหญ่แล้วก็ โค้งนิดหน่อย วิธีการเย็บขอบนะคะ เราผลักขอบ เราผลักขอบเข้าไปหาจักรนะคะ เราจะไม่ดึงขอบเข้ามาในตัวเรานะ เพราะว่า บางครั้งจักรมันอาจจะถีบ เข้ามาหาตัวเราอยู่แล้วนะคะ ขอบใหญ่ถ้าเราเย็บไม่ balance กัน มันจะมีการบิดได้นะคะ อันนี้เขาใส่วีระเนตรมาที่ขอบ แต่ลูกค้าก็ ใช้งานกางเกงแล้ว วีระเนตรมันก็เลยมีการย่น มีการหลุดนิดหน่อยนะคะ หลุดจาก ผ้าที่ ที่รีดมา ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราเอาขึ้นมาที่เส้นเดิม เพราะว่าถ้าเราไม่เอามาที่เส้นเดิม เดี๋ยว ซิปที่เขายื่นขึ้นมาเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งมันต้องให้เป็นแบบซิปเนี่ยเท่าเดิมอยู่แบบนี้นะคะ พอเราเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่ซิปเก็บไปไว้เหมือนเดิมนะคะ ใส่ซิปเขาเนี่ยเก็บไปไว้เหมือนเดิม เย็บปิดซิปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตีนผี ใส่ตีนผีใส่ซิปข้างเดียวนะคะ แล้วก็ เย็บไปเลย ต่อด้ายขึ้นมาได้เลยนะ ต่อด้ายที่เราเลาะออกนะคะ เวลาใส่ซิปเนี่ย ซิปต้นเนี่ย มันจะชิดจะอะไรมันอยู่ที่การตั้ง เสาเข็มกับตีนผีนะคะ บางท่านมันก็อาจจะตั้งแล้วมันห่าง มันก็จะไม่ชิดเท่าไหร่ อันนี้ต้องให้ช่างปรับให้นะคะ ตอนแรกเลยที่ช่างมาปรับจักรให้เรา ขอบนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พับขอบลง พับขอบลงแบบนี้นะคะ ที่ที่ใกล้ๆหัวซิป แต่ไม่ชนหัวซิปเนาะ พับลง พับลงแล้วเราก็เย็บเลย เย็บตลบขอบ อันนี้เย็บตลบขอบซิปนะคะ เราก็พับนะคะ จับยัดพับ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ลองรูดซิปดู ขอบก็ตรงกันใช่ไหมคะเนี่ย ติ๊บมันก็อยู่ตำแหน่งเดิมของมันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตีนผีนะคะ เพื่อเย็บ เพื่อเย็บกดตรงนี้นะคะ กดขอบนะ กดขอบเนี่ยตกล่อง เปลี่ยนตีนผีแล้วนะคะ เราจะเย็บตกล่องเหมือนเดิมก็ได้ หรือเราจะเย็บบนขอบให้ ให้ลูกค้าก็ได้นะคะ แล้วอันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่ได้มาจำว่า เอ้ย ขอบวันนั้นฉันไปมันเย็บตก วันนี้เย็บมาบนขอบอะไรเงี้ย เขาไม่ได้ดูตรงนั้นนะคะ เราก็สามารถเย็บได้เหมือนกัน จะเย็บตกเหมือนเดิมหรือว่า เย็บใหม่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรานะคะ อ่า ถ้าเป็นมือใหม่ให้เนาก่อนนะคะ จับเนาก่อน แล้วค่อยเย็บนะคะ ถ้าเก่งแล้วก็ทำแบบเราได้เลย นี่ก็เย็บขอบนะคะ เย็บขอบให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบใหญ่มันก็จะมีการแบบย่นๆแบบนี้นิดหน่อยนะ แต่ถ้าเราเป็นแบบเริ่มตัดเลยมันจะเนียนเรียบนะคะ ถ้าเป็นงานแก้ที่เขาใช้ อ่า ใช้งานแล้วเนี่ย เวลาเนตมันจะลอยตัว มันจะลอยตัวกับขอบ มันก็จะมีการแบบนี้นิดหน่อย แล้วทีนี้นะคะ เราลดขอบแล้วก็ยังยาวอยู่ ยังยาวอยู่นะคะ เราก็จะมาเก็บที่เป้านิดนึงนะคะ เก็บที่เป้านิดนึงนะคะ เก็บเยอะเดี๋ยวต้นขาของลูกค้าจะคับ เพราะว่าเราเก็บข้างไปแล้วเนาะ เนี่ยอาการมันเยอะแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เกงตัวหนึ่ง อาการเยอะมากนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จับตรงตะเข็บเป้าขึ้นมาก็เก็บประมาณครึ่งนิ้วก็พอแล้วเนาะ หน้าหลังมันก็เป็นหนึ่งนิ้วแล้วนะคะ มันช่วยได้นิดหน่อยถามว่าจะให้เป๊ะแบบที่ ลูกค้าต้องการเลยอ่ะ มันก็ อาจจะเก็บมากขนาดนั้นไม่ได้ เราขีดแต่งเสร็จแล้วเราก็เย็บได้เลยนะคะ กางเกงตัวนี้มันเป็นทรงขาใหญ่นะ เก็บลงมาถึงปลายขาเลยก็ได้ เท่ากับว่าเราก็ต้องพับปลายขาเย็บใหม่ให้ลูกค้านะคะ เป้าอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือ เย็บจากเป้าเริ่มลงมาที่ปลายขาเหมือนกันนะคะ เย็บใต้ขาเสร็จแล้วเราเอาไปโพ้งนะคะ แต่ว่าไม่ได้โพ้งให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเอาไปโพ้งก่อนเนาะ พอเราไปโพ้งมาแล้วนะคะ ไปโพ้งตะเข็บใต้ขามาแล้ว ทีนี้เราจะเย็บปลายขา เราก็มาเช็คดูนะคะ ปลายขาที่เราเก็บเท่ากันหรือเปล่านะคะ ถ้าเท่ากันเราก็ เย็บปลายขาคืนกลับให้ลูกค้าได้เลย พอเราเช็คปลายขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บปลายขาคืนให้ลูกค้า ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิมที่เราเคยทำนะคะ เนี่ย ตรงปลายขาเนี่ยเราเลาะขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วเราก็ขิบนะคะ ขิบไว้ ให้ตะเข็บมันแบะเหมือนเหมือนที่เคยแนะนำวิธีการทำยีนไปนะคะ เนี่ยให้ตะเข็บแบะขิบ ขิบข้างนึงข้างไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วพอตะเข็บมันแบะแล้วเนี่ย เราก็จะเย็บง่ายนะคะ เราก็พับขึ้นไปแล้วก็ เย็บแบบนี้นะคะ อ่า ตะเข็บของลูกค้าเนี่ยมันก็จะแบนนะคะ เราก็เย็บได้เลย แบนสวย เวลาเราขีบเราก็อย่าขีบให้ลอยเลยที่เราจะต้อง อ่า พับปิดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นแบบ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ เนี่ยนะคะ ที่เราผ่าแล้วเราก็แบะอย่างนี้นะคะ เราก็พับขึ้นไป ไอ้รอยพับที่เราพับขึ้นไปเนี่ย ให้มันพ้นรอยขีบนะคะ ทำได้กับยีน ทำได้กับผ้าทั่วไปนะคะ มันแล้วแต่เราจะทำนะคะ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลานิดนึงในการที่เราแบบ เย็บแล้วก็มาหยุดมาแต่งอะไรเงี้ย เพราะปกติเรา เราจะเย็บขาเราก็จับขึ้นมาแล้วก็เย็บได้เลยนะ ถ้าเราใส่ใจนิดนึงอะนะ งานก็ออกมาโอเคนะคะ ถ้าหากว่าคิดว่ามันยุ่งยากก็ไม่ต้องทำนะคะ ก็ทำสองข้างให้มันเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ขอบเอวก็จะต่ำลงแบบนี้นะคะ เป้าหน้าก็จะสั้นนะคะ เนี่ยสั้นขึ้นนะคะ ทรงเขาก็จะประมาณนี้ ถ้าเราอยากได้ใจลูกค้านะคะ เราก็ไปรีดนะคะ รีดตะเข็บ ให้เรียบร้อยนิดนึงนะ นี่ก็เป็นตะเข็บใต้ขาที่เราเก็บไปนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นย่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 นอ่ะ เอ่อ ช่างอย่าทำนะคะ ต้องเลาะออกแล้วก็ทำใหม่นะคะ หรือไม่ก็รีดให้มันหายย่นนะคะ ลองดูนะคะ วิธีการเช็ค วิธีการเช็คว่าต้นขาหรือว่าขาเราเนี่ยมันเท่ากันไหมนะคะ ก็จับตะเข็บ จับตะเข็บข้างกับตะเข็บใต้ขาให้ตรงกันนะคะ แล้วเราก็ จับทั้งสองข้างนะ นี่วิธีการเช็คนี้มันจะเป็นวิธีของช่างเทเลอร์นะคะ อันนี้เราเช็คปลายขาไปแล้วเนาะ เท่ากันแล้วเนาะ เราก็จับอย่างนี้นะคะ จับเกล็ดหน้า จับเกล็ดหน้าขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็วางลงไปนะคะ กล้องมันอาจจะอยู่ไกลหน่อยนะเนี่ย แล้วเราก็เช็คนะคะเนี่ย ดึงตะเข็บให้ตึงแบบนี้เช็คนะคะว่า อ่า ต้นขาลำตัวที่เราแก้เนี่ยมันเท่ากันไหมนะคะ ถ้าวางแบบนี้ ถ้ามันเท่ากันก็คือคือได้แล้วนะคะ แก้เสร็จเรียบร้อย ก็มีแค่นี้นะคะ วิธีการแก้เป้ายานอีกวิธีหนึ่งก็คือการลดขอบแล้วก็เก็บใต้ขาช่วยกันทั้งสองที่เลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า